สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ ดูทุเรียนนะครับ เต็มต้นนะครับ เต็มต้นเลยที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดินแดนภูเขาไฟนะครับ ดินแดนภูเขาไฟ ดูครับแต่ละลูก เต็มต้นนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่มีนะครับ ลูกเยอะพอสมควรนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ เยอะนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ เรามาติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวพาชมสวนก่อนนะครับ อยู่ที่ ซำเบ็งนะครับ เป็นหมอนทองนะครับศรีสะเกษนะครับ ดินภูเขาไฟนะครับ เขตนี้ปลูกทุเรียนกัน เยอะนะครับ หลายไร่นะครับที่นี่ ล่าเลยหมอหรอก
แม่นก็สิมาเฮาสิมาผสมเกสรนั่นอยู่เดือนกุมภาเพิ่น ก็สิบานอยู่ประมาณเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาก็ผสมเกสรแล้วอยู่ กลางเดือนนั่นแหละก็นับมาเลยบาดนี้
ประมาณ6 เดือน มิถุนา
แม่นก็สิตัดอยู่ประมาณกลางเดือนมิถุนา
6 เดือนได้กิน
ห่วย
ลายแห้งต้นนี้ เดี๋ยวพาเดินไปดูงานนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ก็ใช้LONGi_Solarนะครับ อยู่5แผงนะครับ เพราะว่า น้ำลึกนะครับ จากปากบ่อ ลงไปหาน้ำเนี่ย35 เมตรนะครับ บ่อ70 เมตร เราลงปั๊มไว้ที่48 เมตรนะครับนี่ที่มองเห็นน้ำไหลอยู่ตอนนี้ครับ ก็เป็นLONGi_Solar 450 วัตต์นะครับ ปั๊มก็เป็น ACDC 1,500 วัตต์ 15 คิวนะครับ ชมน้ำกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้เป็นไอ ACDC 1,500 วัตต์นะครับ แต่ว่าน้ำนี่ค่อนข้างจะลึกนะครับ บ่อ 70 เมตรนะครับ บ่อ 70 เมตร เราลงปั๊มอยู่ที่ 48 เมตรนะครับ 12 ท่อนนะครับ 2 นิ้วตลอดตั้งแต่ปากบ่อ นะครับ ก็ลองน้ำอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ สวนทุเรียนนะครับนู่นอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับนะ ก็มีลูกอยู่ เยอะนะครับ ก็จะเก็บผลเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เตรียมน้ำไว้ขยายแปลงนะครับ ขยายแปลง ชมมุมด้านนี้นะครับ เป็นLONGi 450 วัตต์นะครับจำนวน 5 แผงนะครับจำนวน 5 แผง เป็นบ่อพักน้ำนะครับ เพื่อจะกระจายไปสวนทุเรียนอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ ครับ ดูใกล้ๆนะครับ multi-busbar นะครับ เป็น PERC cell นะครับ แล้วก็เป็นซิลิคอนโดปแกลเลียมนะครับ ตัวนี้ เพิ่มประสิทธิภาพในการรับแสงนะครับ น้ำนะครับ ชม nameplate นะครับ 450 วัตต์LONGi Solar นะครับ ดู control นะครับ ฝั่ง control นะครับ ฝั่ง control ACDC นะครับ วัตต์เขาก็มาอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ ตอนนี้ น้ำก็ไหลเต็มท่อนะครับ 2 นิ้ว สีดินจะเป็นสีดินภูเขาไฟนะครับเขตทางกันทรลักษ์ฝั่ง ตำบล กระแซงนะครับ ตัวแผงนะครับLONGi Solar นะครับ 450 วัตต์นะครับ บ่อบาดาลนะครับนี่บ่อ 6 นิ้วนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ
จบงานเรียบร้อยนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อสาตาเวิลด์โซลาร์เซลล์นะครับ 0850150915 นะครับ